สวัสดีครับ พี่น้องชาวว่าวที่เคารพรักมิตรรักแฟนเพลงแฟนคลับช่องข้าวหอมแอนด์ผักกาด Family นะครับ วันนี้ก็เป็นวันเสาร์ที่หนึ่งกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หลังจากไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะครับ สมาชิกอบจเรียบร้อยแล้วก็นายกอบจหรือเปล่านะครับ บางจังหวัดนะครับ วันนี้ก็จะมาพยากรณ์อากาศให้พี่น้องนะครับ ได้รับชมกันนะครับ เพราะว่ามันจะมีลมมานะครับ ลมรอบสุดท้ายนะครับ ลมปิดฤดูแล้วนะครับ ลมชุดนี้น่าจะเป็นชุดสุดท้ายแล้วแหละ ถ้าไม่มีปาฏิหาริย์นะครับ ผมคิดว่าถ้าไม่มีปาฏิหาริย์ลมชุดนี้น่าจะเป็นลมชุดสุดท้ายนะครับ ก็ลมมันสิมามือไหนมาวันใดมาอย่างไงมาถึง เวลาเท่าไหร่มากี่วันมาแห้งมาค่อยไปใด ไปรับชมกันเลยครับ ไปพยากรณ์อากาศกันเลยครับ ไปครับพี่น้อง โอเคครับ ถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปเปิดเว็บขึ้นมาเลยนะครับ นี่นะครับก็คือเว็บ windy dot com นะครับ เราจะมาดูสภาพอากาศ นี่ก็เป็นสภาพอากาศครับ วันนี้เป็นวันเสาร์นะครับ นี่วันเสาร์ วันเสาร์อากาศเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะพยากรณ์เริ่มวันอาทิตย์เลย เพราะว่าวันเสาร์มันไม่มีลมครับ พยากรณ์แล้ว ลมมันจะมาช่วงวัน <coughs> วันจันทร์นะครับ เดี๋ยวไปดูเริ่มจากวันอาทิตย์เวลา สิบโมงครับ ดูยืดปืดนะครับนี่มาวันจันทร์แล้วครับ เข้าวันจันทร์ลมเริ่มมาแล้วครับ เห็นไหมครับ ลมเริ่มมาแล้วนี่ ลมเริ่มมาแล้ว วันจันทร์ประมาณห้าโมงหกโมงมาแล้วครับ นี่วันจันทร์มาแล้วนะครับ วันจันทร์ลมมานะครับ ลมมาวันจันทร์นะครับ พี่น้องครับ วันอังคารก็มาครับ วันอังคารมาครับ มา มา แต่ว่าเริ่ม เริ่มเบาแล้ว หลังจากวันอังคารจะเริ่มเบาแล้วนะครับนี่ เส้นเริ่มห่างออกไปแล้วนะครับ พอวันพุธก็หมดแล้วนะครับ ลมไม่มาแล้วนะครับ <coughs> ก็เพราะฉะนั้นลมจะมาอยู่แค่กี่วันครับ สองวันครับพี่น้อง <coughs> วันจันทร์กับวันอังคารนะครับ จากพยากรณ์อากาศโดยแอป Windy นะครับ windy dot com นะครับ เรามาดูว่าวันจันทร์ลมลงมาช่วงไหนครับ แปดโมงยังไม่เข้านะครับ แปดโมงนี่อยู่แถวอุบลน่าจะมาแล้วนะครับ นี่นะครับ สิบเอ็ดนาฬิกาลมเข้ามาแล้วถึงครึ่งหนึ่งแล้วเนี่ย ถึงภาคอีสานแล้ว ถึงชุมพลบุรีแล้วมั้งนี่ สิบเอ็ดนาฬิกาเนี่ยนะครับ สิบแปดนาฬิกาลมมาแล้วครับ ลมกดลงมาถึงแถวนี้แล้วนะครับ นี่แถวจังหวัดสระแก้วแถวอะไรแล้วนี่นะครับ สิบแปดนาฬิกานะครับ ยี่สิบสองนาฬิกาวันจันทร์ลมก็มาเต็มที่แล้วนะครับ ทางฝั่งภาคอีสานนะครับส่วน ทาง สระแก้วอาจจะเบานะครับหรือว่าโคราชอาจจะเบาหน่อยนะครับ ก็เล่นว่าวได้นะครับพยากรณ์อากาศนี้นะครับ วันอังคารลมก็มาครับนี่มาแล้ววันอังคารนี่เห็นไหมครับ ลมมาเต็มที่แล้วนะครับ ส่วนวันพุธนะครับวันพุธลมก็เริ่มเบาแล้วนะครับพี่น้องครับก็มาแค่สองวันวันจันทร์กับวันอังคาร ต่อไปเราจะมาดูพื้นที่ไหนว่ามันมีลมแรงประมาณเท่าไหร่นะครับโดยเข้าไปที่เดิมนะครับ เข้าไปที่ the weather channel dot com นะครับของผมก็อยู่อำเภอชุมบุรีนะครับนี่ที่เดิมเลยชุมบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับวันนี้สิบเจ็ดองศาครับต่ำสุดนะครับวันเสาร์นี่สิบเจ็ดนะครับ เรามาดูลมวันจันทร์ลมวันจันทร์สิบสามครับ กลางวันสิบสามนะครับ สิบสามนี่นะครับกลางคืนยี่สิบสี่ครับ ลมจะเริ่มมาวันจันทร์เห็นไหมครับวันจันทร์ช่วงประมาณสัก สิบโมงสิบเอ็ดโมงนี่มาเริ่มมาแล้วความจริงช่วงเช้าก็มาแล้วแหละนะครับแต่มาเบาๆนะครับ แต่ถ้าเป็นประมาณเกือบเย็นๆประมาณ บ่ายสามบ่ายสี่ลมจะมาแรงแล้วเพราะว่ากลางคืนมันยี่สิบสี่ใช่ไหมครับ มันก็จะประมาณสักสิบกว่านะครับสิบกว่าแล้วสิบเจ็ด สิบแปดแล้วนะครับ นี่นะครับ ชุมพรบุรีสุรินทร์นะครับจังหวัดสุรินทร์นี่ ลมตะวันออกสิบสามกลางคืนเป็นตะวันออกเฉียงเหนือยี่สิบสี่นะครับ ส่วนวันอังคารที่สี่นะครับเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือยี่สิบเอ็ดกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ กลางคืนสิบหกครับ ก็ปล่อยว่าวได้สองวันก็คือยี่ ไอ้วันจันทร์และวันอังคารวันจันทร์ที่สามอังคารที่สี่นะครับนี่ นะครับ คลิกดูวันพุธครับวันพุธกลางวัน สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงกลางคืนเก้ากิโลเมตรสายเบาอาจจะพอขึ้นได้อยู่นะครับ <laughs> วันพฤหัส กลางวันสิบสามกลางคืนเก้าอีกแล้วคงไม่ได้แล้วแหละนะครับ ก็ดูไปท้ายๆก็อุณหภูมิเริ่มอุ่นขึ้นอุ่นขึ้นแล้วยี่สิบเอ็ด ยี่สิบแล้วนะครับ แต่สายเบาอาจจะพอวิ่งได้อยู่ครับนี่พอวิ่งได้อยู่วันที่สิบสี่ศุกร์สิบสี่นี่สิบสอง สิบสองวิ่งได้นะครับนี่ สิบเอ็ด สิบสาม แต่ว่า ไอ้มัน มันเป็นวันที่อยู่ออกไปอีกไกลนะครับกว่าจะถึง นะครับความแม่นยำของการพยากรณ์มันอาจจะมีมีบวกลบเพิ่มได้อาจจะมาเบากว่านี้หรือแรงกว่านี้ได้นะครับ เพราะฉะนั้นต้องพี่น้องชาวว่าวต้องดูสถานการณ์จริงด้วยก่อนจะปล่อยว่าวครับแต่ถ้าใกล้ๆแบบนี้เช่นวันจันทร์วันอังคารเนี่ย มันแน่นมันแม่นอยู่นะครับประมาณ เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ นะครับลมจะมาวันจันทร์นะครับและก็วันอังคารผมก็จะจัดว่าววิ่งนะครับ เป็นการปิดฤดูกาลวิ่งว่าวนะครับพี่น้องครับนี่เลยครับลมมาทีนี้เราจะไปดู อำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานีซึ่งเป็นอำเภอที่ลมมาก่อนเพื่อนแล้วก็ลมแรงที่สุดลมมา ยาวนานที่สุดนะครับคลิกที่อำเภอเขมราฐครับ วันจันทร์ครับวันจันทร์ยี่สิบแปดเห็นไหมครับเนี่ยกลางวันยี่สิบแปดกลางคืนสามสิบ สามสิบนี่ลมซุปเปอร์นรกแตกนะครับกลางคืนนี่ถ้าปล่อยว่าวนี่ ปีกหักนะครับต้องเป็นว่าวมีหางนะครับถ้าว่าวไม่มีหางมันจะหมุนควงลงแล้วก็หักได้นะครับ นะ เห็นไหมครับ ส่วนวันอังคารกลางวันยี่สิบเก้านะครับกลางคืนยี่สิบสี่ก็เริ่มเบาลงแล้วนะครับยี่สิบเก้า ยี่สิบสี่นะครับเห็นไหมครับ แต่เขมราฐเขาก็จะพอจะปล่อยว่าวได้อยู่เห็นไหมครับเนี่ยยังมีสิบเจ็ด สิบหกอยู่นี่นะครับสิบเจ็ด สิบหกเห็นไหม ของเขาสิบเจ็ด สิบหกของสุรินทร์นี่สิบเอ็ด สิบอย่างนี้นะครับมันก็ มันก็อยู่ไกลจากประเทศจีนเนาะสุรินทร์ นะครับ ส่วนเขมราฐอุบลเขาก็อยู่ใกล้จีนกว่าลมอยู่ใกล้ฝั่งโขงมันมีน้ำมันมีความกดอากาศสูงแผ่ลงมาได้ไกลได้แรงกว่าสุรินทร์เนาะมันก็ประมาณนั้นแหละ อุบลก็แรงกว่าศรีสะเกษศรีสะเกษก็แรงกว่าสุรินทร์นะครับสุรินทร์ก็แรงกว่าบุรีรัมย์โคราชเพราะว่ามันอยู่ก่อนเนาะมันก็ลมก็ค่อยๆแผ่ลงมาอย่างนี้ตามลำดับ นะครับ ก็คงจะเป็นการปิดฤดู ปล่อยว่าวนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ถ้าไม่มีปาฏิหาริย์นะครับแต่ถ้ามีปาฏิหาริย์ก็คงจะได้ปล่อยสายเบาอีกอยู่ช่วง กลางกลางเดือนกุมภาพันธ์นะครับพี่น้องครับ โอเคครับ วันนี้ก็มาพยากรณ์อากาศนะครับกับการ ปล่อยว่าวนะครับลมว่าวฤดูหนาวชุดสุดท้ายเป็นลมปิดท้ายฤดูกาลสองวันก็คือวัน จันทร์ที่สามนะครับและก็วันอังคารที่สี่นี้มีลมแน่ๆนะครับสองวันก็คือวันจันทร์ที่สามและก็วันอังคารที่สี่พี่น้องชาวว่าวเตรียมตัวปล่อยได้เลยนะครับผมคลิปนี้ก็ลาพี่ลาน้องเลยนะครับบ๊ายบายทกสบ๊ายบายทกสสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ